โย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ บิว ห้า นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาสอน trick เล็กๆน้อยๆนะกันนะครับซึ่งเป็น trick แบบว่าโคตรสุดยอดเลยนะครับก็ว่าได้นะครับก็วันนี้จะมาสอน trick แบบว่า แบบว่า ขับรถไฟนะครับโดยการที่เราไม่ต้องใช้รางนะครับอ่าเคลื่อนที่รถไฟนั่นแหละนะครับโดยการที่ไม่ไม่ต้องใช้รางนะครับโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับ trick trick นี้นะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรสุดยอดเลยนะครับอ่าอย่างแรกนะครับเราก็ต้องมีรางนะครับเราก็ต้องใช้รางกันอยู่ดีนะครับซึ่งแค่ใช้แค่แค่สองอันนะครับแล้วก็ dispenser นะครับแล้วก็ lever แล้วก็ตามด้วยรถไฟนะครับอ่าโอเคนะครับแล้วก็ รางนะครับสองบล็อกอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วย dispenser นะครับอ่าแล้วตามด้วย รถไฟนะครับที่เราเตรียมมาใส่ไปให้หมดเลยครับเบิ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 บโอเค ในเมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับให้ตามด้วยรีเวอร์นะครับอ่าใส่รีเวอร์เข้าไปนะครับเพื่อทำการเรียกรถไฟออกมาครับจึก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 กี่คันวะนะเฮ้ยกี่คันโอเคในเมื่อหมดแล้วนะครับอ่าหมดแล้วนะครับให้เราทำการทุบอ่าทุบทิ้งเลยครับไม่มีค่าแล้วนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวิ่งชนเลยนะครับตั้งหลักให้ดีครับวิ่งเลยวิ่งอือนะครับผมมาแล้วมันก็จะไปแบบนี้เลยแล้วเราก็สามารถขี่ได้ด้วยเป็นอย่างไรเฟี้ยว <laughs> เฟี้ยวครับเฟี้ยวโอ้โหไปแล้วมันก็จะสละ แบบว่าสละแบบเออไปทีละคันละคันต้องคันนะครับโอ้แล้วไอ้คันนั้นก็ไปนู้นยาวเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับทริคนี้ครับก็จะเอาไปเล่นกับเพื่อนหรือทำอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับอ้าวแล้วไปไหนแล้วนะโอเคก็สำหรับทริคนี้ครับบ๊ายบายครับไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับให้เพื่อเป็นกำลังใจดีๆของผมนะครับโอเค โอ้โหในที่สุดมันก็หยุดแล้วโอ้โหมันไปไกลเว้ยมันยังไม่หยุดอีกล่ะ โอ้นู่นโอเคบ๊ายบายครับ <laughs> ทริคนี้แบบว่าโคตรจะสุดยอด
Yeah.